เอาละค่ะก่อนที่จะไปติดตามเรื่องของคิดแบบ CEO ช่วงนี้ไปอัปเดตราคาทองคำกันก่อนนะคะตามประกาศของสมาคมค้าทองคำครั้งที่หนึ่งวันนี้ราคาทองคำในบ้านเราปรับตัวลดลงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ในช่วงของคิดแบบ CEO วันนี้นะคะเป็นไปพาคุณผู้ชมนั้นไปไปดูบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นบริษัทที่คนไทยนั้นสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวมานะคะจนประสบความสำเร็จซึ่งถือได้ว่าความสำเร็จทั้งในอดีตแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้จะต่อยอดสู่อนาคตได้อย่างไรวันนี้คุณเล็กวิมวิภาศรีแปรจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในช่วงของคิดแบบ CEO ค่ะ
คิดแบบ CEO วันนี้ต้องบอกว่าภูมิใจไทยทำค่ะ เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกับผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็อยู่คู่คนไทยมาเกือบ สี่สิบ ปี แต่ว่าจะเป็นผู้บริหารท่านใดและสินค้าอะไรนั้น ตามดิฉันมาเลยค่ะ
DokBuaKu ชื่อนี้เป็นที่รู้จักดีของผู้ใช้ยาสีฟันสมุนไพรที่ไม่ขายรูปลักษณ์แต่เน้นขายคุณภาพภายใต้สโลแกนความบริสุทธิ์จากธรรมชาติผลิตภัณฑ์ที่ผู้ใช้บอกต่อ DokBuaKu เริ่มกิจการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยเริ่มแรกเป็นห้างขายสมุนไพรเล็กๆที่ผลิตและจำหน่ายยาสมุนไพร และหลังจากนั้นบัณฑิต ลีเลิศพันธ์ผู้ก่อตั้งเห็นว่าในประเทศไทยยังไม่มีผู้ผลิตรายใดที่ผลิตยาสีฟันสมุนไพรขึ้นมา จะมีแต่ยาสีฟันที่นำเข้าจากต่างประเทศเท่านั้นและยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรล้วนจะมีราคาสูงจึงผลิตยาสีฟันที่ผลิตจากสมุนไพรของไทยกว่าสิบชนิด โดยใช้ชื่อว่ายาสีฟันสมุนไพร DokBuaKu ปัจจุบัน DokBuaKu มีช่องทางจำหน่ายสินค้าในประเทศสามช่องทางได้แก่ Modern Trade Wholesale และ Traditional Trade และในต่างประเทศได้ขยายตลาดไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา รัสเซีย ยูเครน เยอรมนี สวีเดน อิหร่าน ส่วนเอเชีย คือจีน ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม พม่า ลาว กัมพูชา และอื่นๆ มีสินค้าจำนวน สี่ กลุ่มได้แก่ Oral Care Hair Care Skin Care และกลุ่ม Food and Beverage
สองปีนี้ที่เข้ามาก็คือเปลี่ยนอยู่สองอย่างใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเปลี่ยนระบบเอ่อเซลล์เป็นระบบทั้งเซลล์แล้วก็ marketing ด้วย
อืม
คือคุณเอาของไปขายเนี่ยไม่ใช่คุณขายวางวางตามร้านค้าอย่างเดียว
ค่ะ
คุณต้องไปทำ marketing ในจุดที่คุณขายด้วยว่างคุณก็ไปดูว่าคุณเข้าไปขายร้านค้าปุ๊บเสร็จถ้าเป็นสินค้าใหม่ๆเนี่ยของมันก็ไม่ค่อยออกหรอกคุณก็ต้องคิดว่าคุณจะทำยังไงตามจุดที่คุณเอาไปวางขาย
ค่ะ อืม ให้มันขายออก
อ่าคุณก็ต้องเริ่มจากเอาสินค้าไปแจกตามชุมชน
อ๋
ในตลาดที่มีคนเยอะๆคุณก็เอาไปแจกเราก็บอกว่าเออเนี่ยมาซื้อร้านนี้นะหรือคุณก็อาจจะให้ทางเจ้าของร้านเขาช่วยเชียร์สินค้าพอถ้าเกิดไม่ออกจริงๆคุณก็เอาไป bundle กับยาสีฟันดั้งเดิมเพื่อให้ลูกค้าได้ลองใช้ดูมันก็เหมือนจะสร้าง ผู้บริโภคมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
จนกว่าเราเห็นว่า performance ของผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยสามารถที่จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ใช้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราถึงจะทำตลาด above the line
ที่ผ่านมาความนิยมสมุนไพรจากธรรมชาติมีเพิ่มมากขึ้นในทุกผลิตภัณฑ์ทั้งในและต่างประเทศแต่ DokBuaKu มีจุดอ่อนอยู่ที่ภาพลักษณ์สินค้าที่เชยมาก บัณฑิตลีเลิศพันธ์ทายาทรุ่นที่สองและเป็นผู้บริหารในปัจจุบันจึงปฏิวัติแบรนด์ใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ที่มีการดีไซน์ตัวหนังสือและภาพให้มีความทันสมัยพร้อมกับส่งสินค้าตัวใหม่ๆป้อนเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องและใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองเจาะตลาดต่างจังหวัดเป็นหลัก
ผมมาปรับส่วนที่สองก็คือส่วนของสื่อ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสองอย่างก็คือเราใช้
ค่ะ
ครีเอทีฟมาคิดหนังแล้วก็ไปสร้าง
ค่ะ
เราก็ตัด เราคิด concept คร่าวๆมา
ค่ะ
แล้วก็ให้ production เขาคิดไปเลยก็จะตัดต้นทุนค่าครีเอทีฟเพราะ concept ของแบรนด์เราเรารู้อยู่แล้วว่าแบรนด์เรา เอ่อหนังมันจะออกมาประเภทไหนไม่ต้องไป
ค่ะ
create ใหม่แล้ว ถ้า create ใหม่มันก็คือแบรนด์ใหม่แล้วส่วนที่สองก็คือเราก็ซื้อสื่อไปทั้งปีเลยเลือกเฉพาะรายการที่ดังๆอ่ะ
อืม ค่ะ
เราก็ลงไปเลยทั้งปี
อืม อืม
ก็สลับผลิตภัณฑ์กันลงมันก็จะสามารถช่วยผลิตภัณฑ์น้องๆให้ไปได้ด้วยแล้วก็มีสื่อให้ดูตลอดทั้งปี
จากธุรกิจครอบครัวในอดีตปัจจุบัน DokBuaKu มีพนักงานมากกว่า ห้าร้อย คนซึ่งทุกคนทุกตำแหน่งถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรโดยบัณฑิตมีนโยบายส่งเสริมให้พนักงานทุกคนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ตั้งใจอยากจะให้พนักงานเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเรา
ค่ะ
เป็นบริษัทหนึ่งใช่ไหมมันก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาถ้าเขาอยู่กับเราเขาก็ต้องมีความเจริญก้าวหน้าให้ดีก็พยายามที่จะผลักดันให้ เขามีอนาคตตำแหน่งเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้แต่คุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยในการที่คุณจะต้องทำผลงานให้ให้เห็นชัดเจนขึ้นมานะครับว่าเออคุณทำอะไรหนึ่ง
อืม
สอง สามถูกต้องไหมเวลาพนักงานลาออกเราก็จะมองพนักงานตำแหน่งอื่นขึ้นมาที่ตำแหน่งยังน้อยๆอยู่ขึ้นมาเขาก็ มีอนาคตมากขึ้นในการที่เขาจะปรับตัวพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งมองพนักงานในองค์กรเราก่อนก่อนที่จะไปรับคนนอก
อืม
เพราะถ้ายิ่งตำแหน่งใหญ่ๆยิ่งลำบากนะครับถ้าคุณไปรับคนนอกเข้ามาเนี่ยบางทีเขาไม่รู้จักว่าวัฒนธรรมเราเป็นยังไง
ค่ะ
บางทีก็อยู่กับบริษัทฝรั่งมามันก็คนละแบบกัน
อืม
แต่ของเราก็คือแบบของเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
คนเก่าก็ที่อยู่ได้เขาก็จะเข้าใจแล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลของพนักงานเนี่ยเดี๋ยวก็มาคุยกันอีกที
อืม
เอาคนที่เข้าใจบริษัทเรามีนิสัยจิตใจคอดีก่อน
อืม
เข้ามาทำงานก่อนดีกว่า
ค่ะเหมือนกับให้
ไอ้เรื่อง
โอกาสกับพนักงานเรา
อ่าใช่ ไอ้เรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมันปรับเปลี่ยนกันได้ไม่มีปัญหา
แม้กิจการ DokBuaKu จะเจริญรุดหน้าไปสักเท่าใด แต่เจตนารมณ์เดิมที่เคยตั้งมั่นไว้ ว่าจะนำพาแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ ต่อสุขภาพพลานามัยของผู้บริโภค ทำให้กลายเป็นจุดแข็งที่ดีและคงคุณภาพมาเกือบสี่ทศวรรษ DokBuaKu ทำยอดขายได้ดี และกินส่วนแบ่งในตลาดยาสีฟันเพิ่มมากขึ้นทุกปี จนกลายเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดยาสีฟันสมุนไพร
รู้สึกว่าสดชื่น
ครับครับ
เย็นสบายจมูกโล่งมากๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมคือเป็นสมุนไพรหมดนั่นเองนะคะ
<laughs> ครับ ครับใช่ครับ
พูดถึง DokBuaKu คุณบัณฑิตมองว่าจุดแข็งของ DokBuaKu ของเราเนี่ยค่ะที่สามารถครองใจครองใจผู้บริโภคครองใจผู้ใช้สินค้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคืออะไร ค่ะ
สรรพคุณของ DokBuaKu ที่เป็นยาสีฟัน ช่วยแก้ปัญหาในช่องปากได้อย่างครบถ้วนนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือความเป็นสมุนไพรซึ่งเราก็แตกต่างจากบริษัทต่างชาติทั่วไปสองอย่างนี้ก็ทำให้เรา
อืม อืม
มีสเปซ ที่ต่างจาก พวก ผลิตภัณฑ์ที่มาจากเมืองนอกเมื่อก่อนตอน พ่อผม ผลิตใหม่ๆก็ท่านก็ เน้นที่สรรพคุณมากกว่ารูปลักษณ์
อืม
นะครับ ก็เลยทำมาตรงนี้แล้วก็คนใช้ก็มองเห็นถึงสรรพคุณของผลิตภัณฑ์แรกๆก็อาจจะทำตลาดยากนิดนึงแต่พอได้ใช้เป็นประจำก็จะกลับไปใช้ผลิตภัณฑ์ของต่างประเทศได้ลำบากหน่อย
ค่ะ อืมเรามีเคล็ดลับหรือว่ากลยุทธ์อะไรที่สามารถแข่งขันกับในท้องตลาดได้
ผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาแล้วเนี่ย จะต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างที่พูดนะครับเช่นยาสีฟันอย่างเงี้ยเราก็ต้องยับยั้งเชื้อเราก็ต้องตรวจสอบเรามี
ค่ะ อืม
lab test เนื้อ เชื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ โรคเหงือกยาสีฟันสำหรับโรคเหงือกก็
ค่ะ
จะมีเรื่องของการทดสอบ
อืม
เอ่อเรื่องของการสมานแผลในช่องปากแล้วก็เรื่องของการฆ่าเชื้อด้วย
อืม ค่ะ
นะครับมันจะต้องทดสอบแล้วว่ามันจะต้องทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยเจริญเติบโต
อืม
เมื่อใช้สมุนไพรเรา
เรียกว่าเรากล้าพูดอันนี้เพราะว่าเรามีศูนย์วิจัยเป็นของตัวเองใช่ไหม
อ่าเรามีศูนย์วิจัยอยู่ในโรงงานเนี่ยแหละครับเรามีศูนย์วิจัยอยู่แล้วก็ทำวิจัยกับมหาลัยดังๆที่เป็นสถาบันวิจัยเรื่องทันตกรรมอะไรพวกนี้เราก็ทำอยู่แล้วเราก็ได้ก้าวไปถึงขั้นนั้นแล้ว
อืม ค่ะ
รวดเร็ว ว่องไว มีประสิทธิภาพ บริหารต้นทุนคุ้มค่า และผิดพลาดน้อย คือวิสัยทัศน์ในการทำงานของบัณฑิต ซึ่งเขาได้มองภาพในอนาคตของการแตกลายสินค้าของ DokBuaKu ไว้ว่า อย่างไรก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่เกี่ยวกับสมุนไพร
เราก็มีหลักง่ายๆก็คือหนึ่งก็คือต้องทำแล้วให้มันรวดเร็ว
อืม
ว่องไวสองต้องทำแล้วให้มันมีประสิทธิภาพดีแล้วก็สามก็คือต้องราคาถูกทำแล้วต้องประหยัดสี่ก็คือผิดพลาดน้อย
ค่ะ ในฐานะที่เราเป็นทายาทรุ่นที่สอง มองภาพในอนาคตของ DokBuaKu ค่ะว่ายังไงบ้างคะ
เราอยากจะขยายกิจการให้ขายผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทั่ว อาเซียนนะครับ
ค่ะ
สำหรับตอนนี้ก็ช่วง ต้องขายทั่วอาเซียนไปก่อน เราก็คิดเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็
อืม
อยากจะ ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะทาง Facebook Fanpage ของรายการ The Profit ฉลาดลงทุนนะคะกับหนังสือเล่มนี้ค่ะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะสำหรับหนังสือจากทางด้านตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ Stock Focus สองพันสิบหก เพียงแค่คุณผู้ชมนั้นมากดไลค์แล้วก็แชร์ที่แฟนเพจรายการ The Profit ฉลาดลงทุนค่ะแต่ว่าต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะเขียนคำตอบที่ถามว่าคุณชอบหุ้นตัวไหนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ และให้เหตุผลมาด้วยนะคะว่าเพราะอะไรหมดเขตวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะเวลาเที่ยงคืนนะคะแล้วเราจะทำการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับหนังสือในวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะเรามีทั้งหมด สิบ รางวัล สิบ เล่มด้วยกันอย่าช้านะคะเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง Facebook Fanpage ของรายการ The Profit ฉลาดลงทุนค่ะเอาละค่ะก่อนที่จะลาคุณผู้ชมไปไปอัปเดตราคาของ Set Index กันสักนิดหนึ่งสำหรับการเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ปรากฏว่าเปิดมาเนี่ยลงไปในแดนลบเล็กน้อยนะคะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็สามารถกลับขึ้นมาในแดนบวกได้นะคะดัชนีตอนนี้เคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดค่ะบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ห้า จุดค่ะ เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วสำหรับรายการ The Profit ฉลาดลงทุนกลับมาติดตามรายการได้ใหม่นะคะในวันจันทร์ค่ะเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกาวันนี้ดิฉันเมธินีพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ